ครับตอนนี้นะครับแม่ก็อยู่หน้าบ้านแล้วนะครับผมเซอร์ไพรส์แกด้วยเงิน100,000 บาทนะครับดูอาการของแม่นะครับ
เป็นทหารไปบ่ได้พอบ่อยู่แล้วเมียไม่ มีว่าไปกูไปแล้วบ้านนี้คุยที่บ้านว่าหยอดลงเลย
เดี๋ยวแม่มีเอาไว้อันนี้
ติดตามให้ตี
ฮะ
ติดตามให้ตี
เอาดาวถ้าเป็นน้ำแต่กินไม่ไงพ่อ หลังมือมันไหลลงได้ขาบุญ ดี มาที่ใส่
เอาพันแม่กัน
พอใช้พออย่างเงี้ย
ก็คือมือสั่น สั่นงงง
เจ็บจะได้ความไข่ยังไม่มีไอ้ที่จะความสุขความเจริญ
แต่เราเรียกพาน
เต้าเลยหลานเลย
คุณต้องไหลมาเที่มา
เจ็บจน
ได้กินได้จน ร่างกายแข็งแรง เป็นคนดีของพ่อแม่รักพี่รักน้อง
ที่ใส่เงินละเงินละ ทำมาหากินแล้วที่มันเป็นเงินนอนแล้วเป็นเงินคือแข็ง ไปทำกันละมาต่อไปที่เรา พลัง ไอ้เศร้าเนาะ
มันใจสั่น
ร่างมือความต้องจะตายดี
ทำมาหากินเงินทำเงิน
คุณต้อง
เย็นเป็นสุข มีมันคุณยืนคุณคุณ พ่อแม่คุณตา
น้องแกคือคนแข็งข้างสี
บ่เรื่องคุณพูดพ่อแม่ แต่ผู้คนทำมาหากินเลย
ที่
แม่ละคุณพ่อแม่มันสามที่การหาได้เงินมาหาเป็นง่ายตัว
ของพ่อของแม่เด้อ คุณพี่คุณน้อง
พ่อแม่พี่น้องใช้กับมือ พอได้ก็ได้เพราะว่า
ได้เก็บได้จน ร่างกายแข็งแรง
ด้วย
ลำด้วยเงินทองไหลมาที่มาเด้อ
ปีใหม่พ่อมาได้กับมาสงกรานต์กับมา อันพ่อมาได้กับมา
มันควรเล่นตลอดไปเลย ผู้ดีกับพ่อ ยก พอเป็นผ้าใส่ ทั้งน้องทั้งนุ่ง
ตายเลยทั้งปู่ทั้งพ่อทั้งหมาทั้งหลงลงมาตา นี่ครอบครัวนี่ก็ดี
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday ช่วยร้องหน่อยเร็ว เร็ว Happy birthday to you.
อธิษฐานยังลูก อธิษฐานยังอธิษฐาน
เออ ลำด้วยถึง
เล็กๆเล็ก
เอาแห้งเลย ไข่เหนียวเป่าพุทธไปเลย
เขาบอกว่ามันเขาแบบ มึงตัดอยากจะลูกแห้งไหม
มันเป็นอะไรนะ
เหมือนจะยกสูงกระโดดเลย
มันไม่เรื่อยๆมันเป็นเรื่อยกันนวล
มีความสุขนะลูกเด้อ
ก็ไม่ใหม่เลย
มันก็ดับไปลูก แห้ง
ปึ๊บเลยแล้วเลย
เอามันก็ติด
พอเราเป่ามันควนมันไอ้นี่ครับ
มันว่าเองมันเองนะ
มันเป็นกระนวลมันเป็นกระนวล มันเป็นกระนวลที่ของไฟ ติดเองกันนะ
สรุปแม่คุณแม่ไม่ตื่นเต้นแม่บ่ตื่นเต้น
ให้แง่ใส่เป้าวะ
ไม่อีกแล้ว